ป้าไปตักน้ำให้หน่อย เราจะมาขี่ม้ากัน
เออเอาให้แน่นะอ่ะไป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  ลงไปเลยค่ะ
จะถ่ายไฟสิถ่าย
ม้าเหรอลูก กล้าขี่เหรอ นี่คราวที่แล้วไปภูคำหอมอ่ะไม่ยอมขี่จำได้ไหม
จำได้
คราวนี้กล้าจริงๆนะ ไหนดูหน้าสิ ม้าสีอะไรเนี่ย
อยากขี่
สามร้อยรอบนะครับรอบก็ไปถึง เขาขาวนั่นแล้วกลับมา
อ่ารอบหนึ่งก็พอครับ
มาครับ
มาแล้วมา
เท้าเหยียบ
อ่าต้องเชื่อฟังพี่นะลูกเออ
ถ่ายรูปก่อน
ดีไหมล่ะ
อยากขี่ม้าสนุกมากเลย
นี่กลับมาเล่นน้ำที่ห้องเหรอลูก เย็นไหม
ไม่เย็น
โดดเลย
อย่าเพิ่งมันมีบันไดอยู่
มีอะไรนะลูก บันไดอ๋อ
หนูต้องไปหยิบแพรมาให้ได้ แม่เจ้า นี่เป็นที่ลอยโฟมซึ่งซื้อมาจากที่ลอยอาอานะเดี๋ยวเขาจะกระโดดให้แล้วต้องเสียบเข้าไปอย่างนี้แล้วก็ เสียบไม่ได้ดิกันนะ เฮ้ย นี่
เฮ้ยทำไมน้ำเย็นเหรอลูก อะไร อะไรคะลูก บอกก่อนมีอะไรคะ
หนูรอให้ปลาลงด้วยลืมไป
ทำไมอ่ะ
อี
จิตหนูเอาปลาทั้งโกดจิ้มอะไรลูก
ช็อกโกแลต
ไม่ไหวมันหนาวจ้า
ไม่เอาต้องไปแล้วก็กล้าหักนะ ที่ปากลงไปแล้วต้องตั้งใจกระโดดลงไปเลย
ป่าไม่ไหวมันหนาวมากจ้า
นี่นะเขาที่ตาเห็นไหมคะ
หนูเล่นคนเดียวได้ไหมจ๊ะ
ไม่ได้ป๊าป๊า
เล่นคนเดียวนะ
ไม่ เย็น
สบายไหมจ๊ะคุณหนู
มาเลย
บุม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 
น้ำเย็นไหม
ไม่เย็นเย็น
ฮะ อ้าวว่ายเก่งอันนี่ <laughs> อ่ะแล้วว่ายเองสิ อ่ะ
ขี่ม้าเก่ง
ขี่ม้าเก่งเออใช่ น้ำมันหนาวนะลูกนะ ไปว่ายน้ำอุ่นดีกว่าไหม ฮะ ไปว่ายน้ำอุ่นกันนะ
อยู่สาลายกัน
อ่ะมา
เดี๋ยวนั่งพักสาลายเพราะว่ามันหัว
เก็บสาหร่าย อ่ะ แว่นมันกันฝ้าห้ามเอานิ้วไปเช็ดข้างในแว่นหนูรู้ใช่ไหมเออล้างน้ำเฉยๆอืม ไม่งั้นแว่นจะเสียอ่ะมาเก็บสาหร่ายเห็นยัง หนูพายเรือมาก่อนสิลูกพอถึงตรงสาหร่ายแล้วค่อยดำลงไป พายเรือมาก่อน
พายไม้หน่อย พายแบบเร็วๆ
ถึงสาหร่ายแล้วเก็บเลย นี่ไงสาหร่ายอยู่นี่แล้วเก็บแล้ว โอ้ยมันหนาวมากเลยลูก <laughs> ดำมาเลย ตั้งใจดำมาเลย หนาวเหรอ หนาวเหรอ อ่ะกลับไปหาแพ้แล้ว อ่าครบแล้วเก่งมาก